ครับสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมช่องสัมมะปี๋ไม่มีจำกัดนะครับ วันนี้นะครับ EP นี้นะพาพี่น้องเรามารู้จักกับ หน้าสิงห์หรือว่าหน้าราหูนะครับ หน้าสิงห์หรือว่าหน้าราหูนั้นนะครับจะอยู่บนกรอบพระที่เป็นกรอบซุ้มนะครับหรือว่า ตลับพระนะครับจะมีนะครับหน้าสิงห์หน้าราหูนะครับอยู่บน กรอบนั้นๆนะครับ จะอยู่ส่วนบนนะครับของ กรอบซุ้มหรือว่าตลับพระ นะครับ หลายท่านก็อาจจะเคยเห็นนะฮะ กล้องอาจจะไม่นิ่งนะครับก็เราใช้โทรศัพท์มือถือ นะฮะเป็นการบันทึก ในเรื่องราวนะครับ ก็อาจจะสั่นๆนิดนึงนะฮะพี่น้องอาจจะลายหูลายตาคงไม่ว่ากันนะครับสำหรับ EP นี้นะฮะ จะบอกเป็นส่วนๆไปก็แล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนนี้นะครับส่วนตรงนี้นะฮะเรียกว่าจมูกนะครับส่วนนี้เรียกว่าจมูกนะครับ ส่วนตรงนี้เรียกว่าเขี้ยวนะฮะเขี้ยวนะฮะสองข้างจะมีเขี้ยวของราหูนะครับ ส่วนตรงนี้เรียกว่าฟันนะฮะ ตรงนี้คงไม่ต้องบอกก็ทราบแล้วว่านี่คือลูกตานะครับเป็นลูกตาของ ราหูหรือว่าลูกตาของสิงห์นะครับส่วนบนนี้ เรียกว่าหน้าผากสิงห์นะฮะจะมี2ชั้นนะครับภาพอาจจะเบลอๆนิดนึงอาจจะไม่ค่อยนิ่งเรื่องการโฟกัสนะครับ ก็ นะแนะนำแล้วก็บอกพี่น้องนะครับ หลายๆท่านให้รับทราบนะฮะ ในการบันทึกนะครับก็จะมี เสียงรบกวนบ้างนะครับเสียง รอบข้างนะฮะเพราะว่า เรายัง บันทึก เขาเรียกว่า เอาแบบสดๆเลยเพียวๆกันเลย นะครับสดๆเพียวๆโดยที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของกรอบพระหรือว่ากรอบซุ้มหรือ จะเป็นตลับพระนะครับก็จะมี นะครับ หน้าสิงห์หรือว่าหน้าราหูนะครับอยู่บน กรอบซุ้ม หรือว่าตลับพระนะฮะ ทุกชิ้นจะต้องมีนะครับหรืออาจจะไม่มีก็ แล้วแต่นะฮะกับ ช่างผู้ดีไซน์และช่างผู้ออกแบบนะครับเกี่ยวกับ กรอบซุ้มกรอบ พระนะครับหรือว่าตลับพระนะครับกรอบนะฮะไม่ใช่กรอบสิตลับนะตลับ บางรุ่นบาง ช่างบาง ครั้งลูกค้าไม่เอาก็ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการ ก็จะมีนะฮะในส่วนนี้อยู่บนกรอบนะครับแต่ส่วนใหญ่นะร้อยละ 90 95นะครับจะต้องมีนะจะต้องมีส่วนนี้เอาไว้ นะครับก็จะเป็นตัวชูนะตัวชูเพื่อที่จะนะครับ ให้กรอบนั้น ดูแล้วสวยงามนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นขั้นตอนในการผลิตนะฮะหรือว่าขั้นตอนการสลักลวดลายอยู่นะครับก็ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะแต่ว่านำมาให้พี่น้องเราได้ รับทราบและรับชมกันว่า ส่วนนี้เรียกว่าอะไรนะครับส่วนนี้เรียกว่านะครับ หน้าสิงห์หรือว่าหน้าราหูนั่นเองนะครับนี่ก็คือขั้นตอนการสลักลวดลายหลายท่านนะครับว่าเอ๊ะทำไม นะทำไมจะต้องมีทำไมถึงต้องมีไว้นะ ก็อย่างที่บอกนะครับนี่คือ ส่วนหนึ่งของการชูนะการชูการที่จะให้ กรอบนั้นมีความโดดเด่นขึ้นมานั่นก็คือหน้าราหูนะครับสำหรับ การทำกรอบพระ ยกซุ้มนะที่เขาเรียกว่ากรอบพระยกซุ้มนะจะต้องมีส่วนนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่ขาดไม่ได้ตอนนี้ยังกำลังจะมีการสลักลวดลายอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้สลักลวดลายนะ โทรศัพท์นี้ก็ พูดถึงว่ามันจะมีแสงสะท้อนนะพี่น้องอาจจะดูแล้วอาจจะเบลอๆอยู่นะครับเนื่องจากว่าพยายามตัดแสงละแต่ว่าตัดเยอะไม่ได้นะถ้าหากว่าตัดเยอะจะเป็นประมาณนี้ จะมืดๆหน่อย พี่น้องจะดูรู้เรื่องว่าภาพก็จะเป็นสั่นๆเป็นมีวิ่งๆอย่างเงี้ย นะฮะถ้าหากว่าเรา ตัดแสงรบกวนเยอะ ถ้าเราไม่ตัดแสงรบกวนเลยเนี่ยก็จะดูไม่รู้เรื่องเลยนะพี่น้องดูนะ เนี่ยไม่ตัดแสงรบกวนเลยนะครับจะดูไม่รู้เรื่องเลยนะแต่ถ้าตัดเยอะไปนะครับ ก็จะเป็นวิ่งๆอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอตัดเยอะเนี่ยพี่น้องก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ แต่ว่าอาจจะลายตานิดนึงเพราะว่า ภาพจะวิ่งนะครับ เนื่องจากว่าใน กระบวนการการสลักลวดลายเนี่ยเราก็จะมีการ ฝนเหล็กนะครับฝนท้องเหล็กให้มันสะท้อนแสงอย่างเนี้ยนะฮะพี่น้องเนี่ยสะท้อนแสงอย่างเนี้ย นะฮะสะท้อนแสงวับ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 อย่างเนี้ยเพื่อที่เราสลักลวดลายไปแล้วเนี่ย นะครับมันจะเกิดความเงานะครับเกิดความเงาอยู่ที่ชิ้นงานนะครับเมื่อเกิดความเงาที่ชิ้นงานนะครับก็จะ สะท้อนกับแสงไฟ นะครับก็จะ นะการบันทึกก็เลย เกิดภาพที่มันสะท้อนออกมาแสงสะท้อนออกมานะครับทำให้ บางจุดบางที่อาจจะดู ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราดูด้วยตาเปล่าเราก็จะเห็นความ เงา ความสะท้อนแสงนะครับ ที่ชิ้นงานมากขึ้นนะครับแต่ในเมื่อการบันทึกด้วย รูปแบบของการ ใช้โทรศัพท์มือถือก็ต้องจำเป็นนะบางครั้งก็ต้องลดแสงสะท้อนลงมานะครับพอลดแสงสะท้อนลงมาก็จะเห็นความชัดขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็จะดูออกจากมืดๆนิดหนึ่งนะครับแต่พี่น้องคิดว่าพี่น้องคงเห็นความชัดเจนนะครับกับหน้าราหูนะครับหรือว่าหน้าสิงห์ที่ช่างทั่วๆไปนะครับจะเรียกขานชื่อนะครับว่านี่คือหน้าสิงห์นะครับ EP นี้นะครับก็แนะนำพี่น้องประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะมาพบกันใน EP หน้านะครับว่าในจุดต่อๆไปนั้นจะมีอะไรตรงไหนเพิ่มเติมจากจุดนี้นะครับที่เรียกว่าหน้าสิงห์หรือว่าหน้าราหูบนกรอบพระยกซุ้มนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจนะขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์และพี่น้องที่กดแชร์กับช่องสัมมะปี๋ไม่มีจำกัดนะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ EP นี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านครับ